สวัสดีครับวันนี้พามาดูบรรยากาศการ จราจรนะครับถนนพระราม2ขาออก ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับนี่ มุ่งหน้าไปทางบางกะดี่ มหาชัยนะครับ รถติดนะครับทางคู่ขนานที่มาจากฝั่งโลตัสพระราม2มาเจอกับรถที่ออกมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับออกมาทาง ด้านซ้ายเพื่อที่จะไปสมุทรสาครนะครับมาเบียดกันตรงนี้ อันนี้คือเป็นประจำทุกวันนะครับตรงนี้ ถ้าวันไหนที่ รถเยอะๆนะครับจะหนักกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็มี แท่น barrier นะครับด้านขวาด้านซ้ายเป็นแนวก่อสร้างนะครับจุดก่อสร้าง ถนนก็เลยเหลือแคบลงนะ นี่ครับ การก่อสร้างทางยกระดับนะด้านเกาะกลาง ส่วนทางด้านซ้ายทางนี้นะครับนี่เป็นรถที่ออกมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษก ก็เบียดกันไปนะครับ ด้านขวาก็เป็นการก่อสร้างนะครับ ถนนก็จะเหลืออยู่ แค่นี้นะครับ3เลนมาเบียดกันนะครับ พอหลุดออกจากตรงนี้ก็จะดีหน่อย ก็จะวิ่งได้คล่องขึ้นนะครับมา ชะลอตัวตรงนี้เองนะครับตรงออกมาจากทางด่วนแล้วก็ คู่ขนานที่มาจาก ฝั่ง โลตัสพระราม2นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้แล้วนะครับนี่ วันนี้ผมจะไปโชว์รูมนะครับเอารถไปใส่ป้ายทะเบียนนะครับป้ายขาว ขับป้ายแดงมา3เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็ครบ3เดือนพอดีก็ มาใส่แผ่นป้ายทะเบียน ของจริงกันแล้วนะครับถอดป้ายแดงออก หลังจาก แวะโชว์รูมนะครับใส่เสร็จก็จะ เก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับแถวนี้กันอีกนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับช่วงนี้ก็ทำงาน ไปด้วยนะ เน้นงานเป็นหลักนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเกาะงานไว้นะให้แน่นๆนะครับดีที่สุดนะครับอย่าปล่อยมือ สำหรับ ถ้ามีงานนะครับก็ทำงานดีกว่านะครับจะได้อยู่ได้ มีเงินใช้นะครับมีภาระเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับโชว์รูมโตโยต้าอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ครับก็ไปกันต่อนะครับหลังจากเปลี่ยน ป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนพระราม2ทีนี้ก็จะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน ได้ค่ามัดจำป้ายแดงกลับมานะครับ 3,000 บาทเดี๋ยวก็จะมาเติมน้ำมันไว้ ให้เต็มถังนะครับ ตอนนี้มีอยู่ครึ่งถัง นี่คือทางยกระดับถนนพระราม2นะครับแถวบางกะดีแสมดำนะครับ นี่คือปั๊มปตท.นะครับในประเทศไทย มีเยอะแยะนะครับปั๊มน้ำมันในประเทศไทย น้ำมันก็ยังมีให้เติมกันอยู่นะครับ ขอปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่เขาดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ที่หน้ารถเนี่ยเราไม่ต้องดูตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นอาจจะมองไม่เห็นนะ ตรงนี้เรารู้เลยว่ายอดเราเติมไปเท่าไหร่กี่ลิตรนะครับนี่ เติมไป 1,287 บาท 36 ลิตรนะครับ น้ำมันดีเซลวันนี้นะครับ ลิตรละ34 บาท 99 สตางค์นะครับ เติมไป36 ลิตรก็ 1,290 บาทนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันเต็มถังนะครับ80 ลิตร ก็คงจะวิ่งได้กันหลายวันเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปไหนนะ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นนะครับตรงแสมดำ เมื่อ วันอาทิตย์ก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับ วันนี้มา ผมมาเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถนะครับ ที่โชว์รูมที่ซื้อนะครับ โตโยต้านครธนนะครับตรงบางกะดี่ เปลี่ยน ป้ายทะเบียนเสร็จนะครับเดี๋ยว ก็จะกลับไปทำงานนะครับ ก็ได้เลขสวยนะครับรอมา3 เดือน เลขทะเบียนก็848นะครับ เอาไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไว้ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลุ้นกัน สักใบ2ใบนะครับ ตรงนี้ก็คือ จุดกลับรถนะครับ ปากซอยแสมดำ โอ้รถฝั่งขาเข้านี่ติดกันยาวเลยนะครับนี่มาถึงนี่เลยนะ โอ้รถนี่มาจาก ทางสมุทรสาครนะครับ มาจากทางใต้ทางต่างจังหวัดนู่นแหละ สมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมนะครับ เพชรบุรีมาจากทางนี้นะครับตอนนี้อยู่ฝั่งขาเข้า ไม่ว่าจะเป็นทางคู่ขนานนะครับแล้วก็ ช่องทางด่วนด้านในนะครับเต็มกันหมดทุกเลนเลย รถบรรทุกล้วนๆนะครับนี่ รถเล็กก็มีนะครับแต่รถบรรทุกจะเยอะกว่านะ เขาจะไป ออกกันที่ทางออกนะครับกาญจนาภิเษก บางส่วนก็จะไปทางบางแคบางบัวทองนะครับ อีกบางส่วนก็จะขึ้นทางด่วนไปพระประแดงนะ กาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับผมก็มา เก็บบรรยากาศแถวๆนี้แหละนะครับถนนพระราม2นะครับวันนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ พี่น้องก็อยากให้ไปรีวิวแถวอื่นบ้างนะครับอย่าง ลาดพร้าวรามคำแหงนะครับลำสาลีอะไรพวกนี้นะครับผมยัง ไม่ได้ไปนะครับ แล้วก็มี อาทิตย์ที่แล้วนี่ที่ผ่านมานี่ก็ไปต่างจังหวัดนะครับไปขอนแก่น ชุมแพนะครับ ก็มีถ่ายไว้บางช่วงบางตอนนะครับก็ไม่ได้ถ่ายเยอะ ก็มีถ่ายไว้แถวลำตะคองนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับแถวแสมดำนะครับถนนพระราม2การก่อสร้างทางยกระดับนะครับในยุคของลุงนะครับหลายๆคนก็ <coughs> บอกว่านี่คือผลงานในยุคลุงนะครับมันก็จริงนะครับ8 ปีนะครับ มันก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็มีเยอะเหมือนกันแหละนะครับผลงานที่เขาสร้างเขาทำนะครับในยุค รัฐบาลของลุงนะครับ ผู้ที่ชอบก็ชอบนะครับผู้ที่ไม่ชอบก็มีนะครับ มีทั้งคนรักคนไม่รักนะครับ การเมืองก็เป็นเรื่องอย่างนี้นะครับ กว่าจะเสร็จอีกทีก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยุคใครนะครับสมัยหน้านู่นนะครับเลือกตั้ง สมัยหน้านะครับใครได้เป็นรัฐบาลก็คงจะไปเสร็จในชุดนั้นนะครับ ในยุคของ รัฐบาลต่อไปนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น โครงการสัญญาต่อเนื่องนะครับมันเป็นมาหลาย ทุกรัฐบาลนะครับเขาก็ พัฒนาตลอดนะครับประเทศไทย เขาเรียกว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ ต้องอยู่ได้ด้วยผลงานนะครับถ้าผลงานไม่ เข้าตานี่ก็ สมัยหน้าก็อยู่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นหรือว่าการเมือง ระดับชาตินะครับก็ สำหรับประเทศไทยแล้วนี่ก็เป็น ประเทศประชาธิปไตยนะครับ ถึงจะ ไม่ค่อยเต็มใบเท่าไหร่นะครับก็ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่นะ ก็ยังมีการเลือกตั้งนะครับ เลือกตั้งแล้วก็ ใครมีอำนาจก็เข้ามาต่อมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่การต่อรองอำนาจกันนะครับ 9 นาฬิกานะครับ25 นาทีนะครับถนนพระราม2ขาเข้า แสมดำนะครับบางกะดีนี่แหละ ช่วงนี้รถบรรทุกกำลัง ออกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาวิ่งในร่มกันหน่อยนะ การก่อสร้างนะครับก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับ แต่ว่าจะเปิดใช้ได้ ปีไหนพศไหนนี่ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าจุดใหญ่ๆจุดขึ้นลงใหญ่ๆนี่ ยังก่อสร้างกันอยู่นะครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ตรงไหนที่ไม่มี ทางขึ้นลงนะครับเป็น ทางวิ่งด้านบนอย่างเดียวนี่ก็จะถือว่า คืบหน้าไปเยอะนะครับ ส่วนที่เป็นด่านขึ้นลงเป็นจุดขึ้นลง ด่านใหญ่ๆอย่างนี้นะครับยังไม่มีตรงไหนคืบหน้าเท่าไหร่นะครับก็ อย่างที่มหาชัยเมืองใหม่อย่างนี้นะครับก็กำลัง <coughs> ทำกันอยู่นะครับสำหรับด่านใหญ่ๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์นนะครับตรงนี้ ตรงบางกะดีนะ ถือว่าการก่อสร้างนี่เขาเข้ามากัน แทบจะทุกจุดกันแล้วนะครับตั้งแต่ หน้าโรงพยาบาลนครธนมานะครับจากฝั่งกรุงเทพนะมาทาง ต่างระดับบางขุนเทียนถนนวงแหวนเนี่ย มาถึงบางกระดี่แล้วก็ยาวไปนะครับ จากนู่นเลยมหาชัยเมืองใหม่ไปถึงสมุทรสาครนะครับก็ ถือว่าเข้ามากันเต็มเลยนะครับสำหรับไซต์ก่อสร้าง ไม่มีจุดไหนที่เป็นที่ว่างกันแล้วนะครับ พี่น้องบางท่านนะครับก็บอกว่าอีก20 ปีนะครับถนนเส้นนี้จะเสร็จสมบูรณ์ บางคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดใหม่หรือเปล่านะครับ ก็พูดแบบ พูดเล่นๆกันนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับตั้งแต่ผมอยู่แถวพระราม2มานะครับผมอยู่มาตั้งแต่ปี 39นะครับ3940เนี่ยผมอยู่แถวนี้นะ ถนนเส้นนี้ตั้งแต่เป็น2เลนนู่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น4เลนเป็น8เลนเป็น16เลน จนถึงตอนนี้นะครับก็เป็น <coughs> ก่อสร้างทางยกระดับกันแล้วนะครับ สร้างตลอดนะครับ รถที่ติดเนี่ยเขาจะมาออกกันตรงนี้นะครับนี่ออกซ้ายตรงนี้นี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ ทำให้รถติดยาวมา จากแสมดำกันเลยนะครับ ทางออกมัน ดูแคบๆยังไงไม่รู้นะ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่คือต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ นี่เขาก็มากั้นไว้แล้วนะครับแนวก่อสร้างนะครับ กั้นไว้หมดแล้วนะครับ